เข้าเกียร์ 5 จากเกียร์ 5 เป็นเกียร์ 2 เข้าเกียร์ 4 จากเกียร์ 4 เป็นเกียร์ 1 เข้าเกียร์ 5 จากเกียร์ 5 เป็นเกียร์ 3 จากเกียร์ 3 เป็นเกียร์ 1 เข้าเกียร์ 5 จากเกียร์ 5 เป็นเกียร์ 4 จากเกียร์ 4 เป็นเกียร์ 2 จากเกียร์ 2 เป็นเกียร์ 3 จากเกียร์ 3 เป็นเกียร์ว่าง เช็คเกียร์ว่าง โอเค